ครับ สวัสดีครับ ใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอม กินมันคำโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ ผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับผม มื้อนี้มาหากันมาพอกันคือเก่าครับ คิดถึงกันแน่บ่เนาะคิดถึงเนาะเนาะเนาะ โอ้ฮ้อน อากาศเมืองไทยเป็นจั่งซี้บ่ เอา มีขันอยู่ยกขวดเงินไหล มีขันใส่ขันกินน้ำฝนครับ เอ้ย น้ำดื่มครับเวลาเราใส่ขันแล้วมัน กินแล้วมันสิ หวานเจี๊ยบเย็นชื่นใจครับมายกแก้วครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย สวัสดียัง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านครับ ที เจ โจแนลทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมีข้าวเหนียว ปลานิลย่าง และก็ตำส้มตำครับ มานี่โจเอิญมาตำปลาครับ ใส่ผักหลายๆผักหลายๆอย่าง ใส่หอยบักกอกครับ นี่บักกอก หวานกรอบอร่อยหอม ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักขนมจีนของไอโจก่อนครับ joe channel ครับ กินเที่ยวไฮ by joe channel ครับ ขนมจีนไอโจเองครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สองห้าหนึ่งหนึ่งสองห้าสองสามเก้าสี่ตัวนะครับ นี่ครับ เส้นเล็กเหนียวนุ่ม เหมาะกับการเฮ็ดเป็นขนมจีน หรือไม่ก็ตำซั่วก็ได้ครับ เอาไปย่ำย่ำก็ได้ครับ ย่ำแทนวุ้นเส้นก็ได้ครับ อร่อยคือกันครับ มามื้อนี้เฮา กินข้าวโฮมกันดีคือเก่านั่นแหละ มาพ่อไอโจไม่ได้ละการกินครับพุงจะแตกแล้วตัวจะแตกแล้วเนี่ย ที่จะกินก็กิน เงินไหล อือหือฮ้อน ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง บอกกอดกับมันมันไก่กินเนาะ มามาครับแซ่บๆไว้โจเหรอ เราซีมันซีมันก่อน นี่ครับใส่หอยบักหอยบักหอยหอยจุ๊บหอยจุ๊บหอยจุ๊บแซ่บๆ อือหือ แบบว่าลงตัวฮะ แบบว่าลงตัวมากมายครับ อืม เกลือประกอบ อืม ฝากได้ใจจริงๆ ส่วนกับ ป้ายกว่าแล้วครับ มันก็เลยกินข้าว ไปส่งของมา เอาใส่นมจีนไปส่ง คนที่เป็นสั่งนะครับเนาะ กลับมาถึงก็หาแนวกินเลย หิว อืม อือหือ ปลานิลสดๆครับย่างใหม่ๆ อื้อหือสุดยอด เนื้อหวานเจี๊ยบ ตัวนี้กิโลหนึ่งพอดีครับสุดยอด เนื้อขาวจั๊วเลย แซ่บเนาะเขาเทียงเนาะเตรียมกับของปลาเมื่อกี้ก็โจแล้วครับเด้อ นี่นั่งเบิ่งซื้อเด้อเสียสุขภาพ สุดยอดครับคำโอโอเนาะ อืม อืม รสชาติสุดยอดเลย นี่ครับหอยครับสุดยอดครับหอมหอย อืม เนื้อปลาหวานหวาน คุยครับใหญ่ๆ โอ้โหเต็มคำ อืม อร่อยจนหยุดไม่อยู่ กินพริกเผ็ดๆ วิธีแกะปลานิลที่ถูกต้องครับ เวลาเอาก้างออกครับ เราจะเอาก้างออกทางหัว ทางหัวมันเลยครับ ดึงปึ๊ดออกมาเลยครับนี่ครับ แล้วจะเอากระดูกออกครับ จุดๆ นี่เห็นบ่ นี่คือปลานิลที่เขาสดมาก เวลาแกะสิแกะสิครับ ข้างในสิเหลือแต่เนื้อ กูตั้งให้ลูกน้องกินก่อน เอา เอา เต็มบ้านอยู่ไกล กินบ่ได้ แม่ง แตกสดๆมาสู่ เอา กินไป มาก โจกินแต่เนื้อเนาะ กระดูกให้เพิ่น เพิ่นมากินกระดูกกัน กินไหนว่าเป็นดอกไก่ นี่ครับ โอ้ เนื้อคอมันสุดยอด หัวปลาสุดยอด เดี๋ยวโจมากินหัวปลา น้องหลายครับ เอาสู้ขากันสู้ เออเอา เอาเข้าไป อืม มาสวยๆเลยทีนึง ลูดกลางชุบ อือหือ เอา เอา เอากินนะกินเข้าไปเนาะ โอ้สุดยอดครับ เนื้อปลา หัวบกหอย บกหอยเนี่ยเขาต้องแกะหัวแกะตามออกมานะครับเด้อหอยเชอรี่ไปกินหัวบ่ได้เด้ อืม โอ้โห อื้อหือ มันปลาสุดยอด มันหอมตะไคร้ กินพุงมันครับปลานี่สุดยอดพุงปลานี่นี่ มัน เอา อือหือ อือหือสุดยอด หวาน ปรุงมันมันน้ำมันมัน แซ่บ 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 อื้อหือ มันคักมันแน่เนาะ อื้อหือ คุณจอบมาไหม พอ อันนี้ไปเก็บตกหน่อยนึง หามายุ่ง กินอีกอยู่อะไรวะ น้อง นางเผา <laughs> ได้แล้วบ่ โอเคครับฝากไว้ครับ ก่อนปิดคลิปไอโจก็ฝากเหมือนเดิมครับขนมจีนของไอโจครับสนใจสั่งซื้อได้ครับ ไอ ดี ได้สองห้าหนึ่งหนึ่งสองห้าสองสามเก้าสี่ตัวนะครับแอดเข้ามาครับสั่งซื้อได้ แล้วก็สนับสนุนช่องของโจได้มีเสือแฟนคลับครับแล้วก็ รับรีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆสินค้าต่างๆครับก็ผู้ใดสนใจก็ทักแอดทางมาจะ ข้อมูลการติดต่อกับอยู่ใต้ อยู่ข้อมูลใต้คลิปนะครับข้อมูลผู้ติดตามอ่ะมันจะมี ลิงก์การติดต่อไอโจอยู่จะมีไลน์ เฟซบุ๊ก Messenger เบอร์โทรศัพท์ครับมีหมดเลยเนาะ ฝากไว้ครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับกับมือนี้ แดดร้อนฝนก็สีตกแล้วล่ะโอเคครับขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ โจโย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 คลิปหน้าห้องก็เต็มเนาะ
สวัสดีครับ
ใส่กระชายได้หลายใส่กระชายหลายมันจึงหอมกินมันข้าวโอโอครับ ผักได้หลายครับ ผม ฝากติดตามนะครับไอ joe channel เนาะ